บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทอง บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทองนะคะ อยู่ทางถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้านะคะ ถ้าใครผ่านมาผ่านไปก็แวะได้เลยนะคะ เป็นสถานที่ที่เด็กๆชอบมากๆค่ะ หุ่นยนต์ต่างๆในที่นี้นะคะ จะทำจากเครื่องยนต์เก่าๆนะคะ ประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์ เป็นตัวการ์ตูนที่เด็กๆหลายๆคนชอบชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ ลาบูบู เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เหมาะสำหรับให้เด็กๆเข้ามาเที่ยวชมนะคะ อัตราค่าเข้าใช้บริการก็เด็กๆที่สูงเกิน 90 เซนติเมตรนะคะ ก็เสียค่าบริการ 30 บาท ผู้ใหญ่ 60 บาทค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เด็กๆชอบมากเลย ช็อกโกแลตเป็นรูปอะไหล่ แล้วก็เครื่องมือช่างนะคะ นี่น้องณชาก็ชอบมากเลยนะคะ มาทีไรจะต้องกินอะไหล่จากเครื่องมือช่างที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ ใครผ่านมาก็แวะชมกันได้ค่ะ